สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฮันนัทจะมารีวิวอะไรลูก รีวิวอาหารเปียก ยี่ห้อ ostech นะคะ ฮะ ยี่ห้อ ostech เป็นปลาทูน่า หน้าชีสในเยลลี่นะคะ โอ้โห โอ้โห หิว หิว ดูแมวหิว ดูแมวหิว โอ้โห ดูแมวหิว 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 <laughs> ดูแมวหิว เดี๋ยวแม่แกะให้ เดี๋ยวแม่แกะให้แป๊บนึง เดี๋ยวแม่แกะให้แป๊บนึง เดี๋ยว นี่นะคะจะเป็นปลาทูน่านะคะ เป็นอาหารเปียกสำหรับแมวเนาะ อันนี้ก็เป็นแมวเปอร์เซียนะคะ คือน้องจะชอบกินของยี่ห้อนี้ เพราะว่าดูเนื้อปลานะทุกคน จะให้ดูว่าปลาทูน่าเห็นไหม ที่ออกมาเนื้อจะขาวมากเลยนะ จะไม่เป็นแบบสีดำๆ เนื้อปลาจะแบบเยอะอะประมาณ 90-95% อันนี้จะผสมชีสด้วยนะ จะหอมชีส อันนี้น้องจะชอบมากเลย อันนี้แมวเปอร์เซียนะคะ แมวเปอร์เซียนะคะ เนี่ยฮะ เปอร์เซียสีขาวค่ะ ไม่กินนะลูก กินไหม กินดิ กินโชว์เลย กินโชว์เลย เร็ว กินโชว์เลยเร็ว กินโชว์เลย เร็ว ฮานะชอบไม่ใช่เหรอ ฮานะชอบไม่ใช่เหรอ ฮะ ซื้อมาก็จะตกกล่องหนึ่งมีทั้งหมด 12 ซอง ราคาประมาณ 160 บาทนะคะ ตัวนี้ รู้สึกว่าน้องกินไปเนี่ย จะอ้วนขึ้นเนาะ ใช่ไหม มีโปรตีนสูงใช่ไหมคะ มีโปรตีนสูง น้องก็เลยอ้วนขึ้นนะคะ ดูพุงสิคะเนี่ย ดูพุงน้องสิคะเนี่ย ตัดขนนะคะเนี่ย ขนสั้น ดูพุงน้องสิคะ พุงน้องเนี่ย โอ้โห ไม่กินนะลูก ฮะ ฮานะไม่กินนะคะ เร็ว กินโชว์หน่อยเร็ว กินโชว์หน่อย เร็ว ทุกคนดูดิ อ้วนไหมล่ะ อ้วนนะ 5 เกือบ 6 โลเลยนะ เลี้ยงมาประมาณ 3 ปีนะคะ ดูนั่งพุงย้อยเลย ดูนั่งพุงย้อยเลย ไหนดูพุงหน่อย ไหนดูพุงหน่อยสิคะ เนี่ยค่ะ พุงเนี่ยค่ะ